ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่แอมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิปครับ
ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงนะครับ ทางสถานีไทยไทยทรูวิชั่นหกสิบเอ็ด และช่อง สามร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับผม
วันนี้อยู่กับผมเป็นชิปครับ แล้วก็พี่แอมสุธีนะฮะ
ครับผม
ก็ยังคงมีเรื่องราวข่าวคราวของวงการบันเทิงนะครับ ที่จะมาอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันละสองชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
เช่นเคย ครับ วันนี้ช่วงแรกเป็นข่าวของใครเอ่ย
ของพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์
ครับผม
นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณสักไม่กี่วันนี้เองนะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ทางโซเชียลนี่ก็โอ้โห
เยอะเลยใช่ไหม
แฟนคลับแฟนเพลงต้องเข้าไปให้กำลังใจสาวคนนี้เลยนะฮะ สลักจิตดวงจันทร์ที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
ซอยศูนย์วิจัยถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อืม
นะฮะ แล้วก็มีคนลูกทุ่งนะฮะ อย่างอาจารย์ภูพานเพชรปฐมพร แล้วก็คุณหนิงจอมขวัญกัลยาเนี่ยนะฮะ ในฐานะคณะกรรมการบริหารสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย พร้อมนำความห่วงใยจากคุณนกบริพันธ์นะฮะ นายกสมาคมเข้าเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์กันด้วยนะฮะ ทางรายการขออนุญาตติดต่อต่อสายตรงไปถึงพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์เพื่อถามข่าวคราวแล้วก็แสดงความเป็นห่วงกันนิดหนึ่งนะฮะอีกสักครู่เราจะโฟนอินพูดคุยกับเธอคนนี้กันนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็มีเรื่องราวนะฮะที่จะมาพูดคุยกันด้วยนะฮะ รวมถึงบทเพลงของพ่อที่เธอคนนี้ได้แต่งไว้ในช่วงของไทยไทยคลับรับเชิญ
อืม
วันนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องขอบอกเลยว่าบทเพลงนี้ที่เธอแต่งออกมาเนี่ยเพราะมากๆพี่
รับเชิญวันนี้ที่มานะครับ
รับเชิญวันนี้ คุณแก้วฟ้าภาวิรุณ
อืม เมื่อกี้เราได้เจอกันแล้ว
หรือแก้วฟ้าสหเพชรนั่นเอง
ครับผม พี่แก้วฟ้าเพราะมากนะสำหรับเพลงเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกับพี่แก้วฟ้ากันในช่วงไทยไทยคลับรับเชิญนะครับ
นะฮะ โอ้โหเพลงเพราะมากเพลงเพราะมากๆ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่กับสายเราแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่โอ่งครับ
สวัสดีครับพี่โอ่งฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่โอ่งครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับพี่โอ่ง
ครับ
โอ้ระบมอ่ะ
ระบม
ครับผม
อืม
ต้องบอกว่าระบมมันเจ็บมาก
ครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขออนุญาตถามเนาะพี่องค์พี่องค์เอ่อเป็นอะไรครับ
อืม
ก็ไส้ติ่งอักเสบ
ครับผม
อ่าแล้วก็วันนั้นเข้าไปอาการก็คือมีหลอดลมตีบเฉียบพลันด้วยวันนั้น
อืม ครับ
อืม
อ่าฮะก็คือหอบหืดมันกลับมาอีกสภาพคือร่างกายบางทีเราไม่ได้พักผ่อนไง
ครับ ครับพี่โอ่ง
ครับผม
อือฮึ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้นี่มันมีอาการบ่งบอกอะไรไหมครับว่าว่าเราเป็นมันมันมันมีอาการบ่งบอกอะไรก่อนหน้านี้ไหม
ก็มันจะเจ็บบางทีเราเจ็บเจ็บซี่โครงด้านข้างใช่ป่ะแต่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นอะไร
อืม
ครับ
ครับผม
อ่าก็ก็ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมั้งก็ไปหาหมอบอกว่าสรุปว่าไส้ติ่งมันอักเสบก็เลยต้องผ่าตัดด่วน
อืม อ๋อเป็นมานานไหมครับ
อืม
ก่อนที่จะทราบว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบอะครับ
อืมมันคงเป็นมานานอะแต่เราไม่รู้ตัว
ก็คือเหมือนกับเจ็บๆ แต่ก็ ก็ยังทนไหว ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปกติแบบนั้นใช่ไหมครับ
ทนไหวทนไหว ค่ะใช่
อ๋อ
อื
ครับผมเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันเมื่อ
ม
วันที่สิบสิบหก
มาที่
วันพุธ
วันพุธที่ผ่านมานี้
ค่ะใช่
ครับผม
ไปหาหมอช่วงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงหมอผ่าบ่ายสอง
อ๋อ
ไปไป
อ่า
ครับผม
ไปหาหมอแล้วผ่าเลยเหรอครับพี่พี่
ใช่ผ่าวันนั้นเลย
ผ่าวันนั้นเลย แต่ว่าก็ทิ้งระยะนิดหนึ่ง
อืม
อือฮะ
คุ ตอนนี้คุณหมอ ผ่า อ่า ผ่าเสร็จแล้วคุณหมอให้รักษาตัวยังไงบ้างครับพี่โอ่งครับ
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านแต่ก็โอ้โหเจ็บโอ้โหไม่ไหว
ครับ
อืม
อืม
อ่าฮะมันมันมันจะก้มๆเงยๆไม่ได้เพราะว่ามันอาการมันเจ็บพอสมควร
ครับ
ครับผม
มันเป็นแผลผ่าตัดอือฮึ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ แฟนคลับตอนนี้ให้กำลังใจพี่โอ่งทางไหนบ้างครับผม
ก็มีทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทางสมาคมเขาก็ไปเยี่ยมกันแล้วก็มีเพื่อนๆ
ครับ
ครับ
ในวงการก็ไปเยี่ยมด้วย
ครับ
ก็ตกใจเหมือนกันคือแบบโอ้ยปกติถ้าไม่ไม่ไม่ใส่รหัสจริงๆจะไม่ค่อยเอ่ยปากให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
จะเป็นคนที่ชอบดื้อหมออ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
แล้วพอถ้าสาหัสจริงๆเนี่ยคือเจอเม็ดนี้เข้าไปแล้วแบบแล้วอย่างวันนั้นที่อาภูพานไปเยี่ยมเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอาไม่ต้องลงข่าวหรอกอาเขาบอกไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเออเราเป็นสมาคมลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เพราะว่าลูกทุ่งเจ็บป่วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบเอาเอาแจ้งข่าวกันนิดนึงแต่สภาพโอ้โหสาหัสเลย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นภาพที่
อ่า
ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ที่มีเพื่อน
อ่าใช่ใช่
ๆพี่ ๆ มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะพี่โอ่งเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นสมาคมดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วบ่งบอกถึงความห่วงใยรวมถึงแฟนคลับที่คอยห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่โอ่งด้วยนะฮะโอ้
ค่ะ ค่ะ
อืม
โหเยอะแยะมากมายพี่โอ่งมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณถึงแฟนคลับไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณเอ่อแฟนคลับทุกท่านเลยที่มีความห่วงใยกันเข้ามาแล้วก็ทักกันมาในเฟซแล้วก็ทักกันในเรียกว่าโมทงมือถือโอ้โหข้อความข้อความเต็มเลย
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ไม่ได้ตอบอะไรมากเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยคือมันมีอาการหลายๆอย่างด้วยแล้วก็มันแพ้ยาด้วยเมายาด้วยวันแรก
อืมยังยัง
ครับ
มันมึนมันมึนมันยาอยู่
ไม่ค่อยจะไหวเนาะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ ณวันนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าคุยโทรศัพท์นะครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ค่อย ๆ ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
ก็ยังหมอก็ยังบอกว่าให้พักผ่อนอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าก็กะว่าสักอาทิตย์หนึ่งก็จะจะจะเริ่มดิ้นทุรนทุรายแล้วขี้เกียจอยู่เฉย
อื
นะครับ
ๆอ่าฮะ
ม
ครับผม
คนเคยทำงานนะพี่โอ่งเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออคนเคยทำงานแล้วมันมัน
คือเป็นคนที่แบบเคยเดินเคยเหินอะไรเงี้ยมานอนอ้อแออ้อแออย่างเงี้ยมันก็รู้สึกโอ้ยรำคาญตัวเองอ่ะอืม
อ่า อืมแต่สุขภาพสำคัญนะยังไงต้องดูแลสุขภาพก่อนนะพี่โอ่งนะอย่าฝืน
แต่ยังไงก็ ต้องอย่าฝืน
อ่าฮะ
นะฮะ
นะครับต้องให้หายก่อน
อ่าฮะ
อืมต้องให้หายขาดก่อน
แล้วค่อยค่อยทำอะไรก็ได้ที่เราแบบ
ค่ะจ้ะ
ทำอยู่นะครับ อา ทราบมาว่าพี่โอ่งเองเนี่ยได้มีโอกาสร้องเพลงถวายความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ไม่ทราบว่าเป็นเพลงอะไรอะครับพี่โอ่ง
ชื่อเพลงแผ่นดินน้ำตาเพลงนี้ของอาจารย์เอ่อระพีเลยเพชรเป็นผู้แต่ง
ครับผม
อืม
วันวันที่หัวอาจารย์ระพีก็ก็คุยกับอาจารย์บอกว่าเออหนูอยากได้เพลงของพ่อหลวงเพลงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งทางอาจารย์เองเขาก็บอกว่าเขาเองเขาก็ไม่กล้าแต่งเพราะว่าคำสรรพนามเขากลัวแต่งผิดแต่งพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
ก็เลยบอกไม่เป็นไรเราคนไทยเราเอาภาษาไทยเราเอาลูกทุ่งเรานี่แหละ
ครับ
เราเอาคำง่ายๆแกก็บอกว่าโอ้แต่งไปแล้วก็จะติดคุกไหม
อืม อื
แกแกก็คุยแกก็แบบเป็นคนขำๆอยู่แล้วอานาทีเรือนเพชรอะค่ะแก
<chuckles>
ครับ
ครับ
เป็นเพื่อนกับพี่พึ่งอ่าเป็นเพื่อนกับพี่พึ่ง
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่าอางั้นแต่งมาให้หนูเพลงยังไงหนูก็อยากจะร้องเพราะว่าตอนเนี้ยคือศิลปินลูกทุ่งที่ทำได้ก็คือจะร้องเพลงให้กับพ่อหลวงส่วนมาก
ครับ
ครับผม
ก็เลยบอกว่าขอเป็นหนึ่งในนั้นดีกว่า
อืม
แกก็เลยแต่งเพลงมาให้อ่าฮะ
แล้วก็ได้บทเพลงเพลงนี้มา แผ่นดินน้ำตา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ร้องเดี่ยวเลยใช่ไหมครับ?
ร้องเดี่ยวเลย ยากยากไหม
ร้องเดี่ยว
ยากไหมครับพี่โอ่ง?
พี่โอ่ง?
โอ้ยคือความรู้สึกอะที่เวลาร้องเพลงอะ
ครับ
อืม
ร้องเพลงแล้วเรานึกถึงภาพหน้าพ่ออะ
อ
แล้วแล้ววันนั้นน่ะก่อนที่รู้ข่าวว่าพ่อเสียวันนั้นพี่ก็อัดเพลงอยู่เหมือนกันอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองอยู่
ืม
ครับผม
แล้ววันที่อยู่ที่ห้องอัดวันนั้นก็พอได้ยินข่าวว่าพ่อเสียนี่ก็แบบใจมันก็ร่วงไปหมดแล้วอะ
โอ้โฮ
อืม
ครับ
แล้วยิ่งพอมาอัดเพลงพ่ออีกวันนั้นความรู้สึกใจยิ่งไปใหญ่เลยมันร้องไม่ได้มันสะอื้นจริงๆนะใครใครบอกว่าการร้องเพลงแล้วร้องเพลงแล้วร้องไห้เป็นการสร้างภาพไม่ใช่
อืม ครับ
ครับ
มันเป็นการที่เกิดจากความรู้สึกลึกๆของของเราคนไทยนี่แหละ
ครับ
อ่าฮะ
อืม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการร้องไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว พี่โอ่ง สลักจิต ดวงจันทร์
ค่ะ
โอ้โฮ ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะยากในส่วนของอารมณ์เพลงเนาะ ณเวลานั้นที่เรา
อือฮึ
เราคิดแล้วก็รู้สึกอยู่ มันเหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ ๆ แล้วถูก ถูกจุด
อืม
ดึงจุดจุดความเสียใจมันออกมาด้วย
อืม
ครับ
ด้วยผ่านบทเพลงอันนั้นน่ะ
คือแบบว่าอารมณ์อารมณ์เพลงถามว่าร้องดีไหมไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าคือทำได้แค่นั้นน่ะมันคือแบบความรู้สึกมันออกไม่ได้แล้วอะ
ครับ
ครับ
ยิ่งยิ่งร้องมันก็ยิ่งแบบร้องไห้อืมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อืม
เราผูกพันผูกพันในสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เด็กแล้วไง
ครับ
ครับผม
แล้วยิ่งมามามาต้องมาร้องเพลงให้เพื่อท่านนี่แบบเป็นอะไรที่แบบนะความรู้สึกมันทรมานในความรู้สึกเรา
เนาะ
ความรู้สึกเหมือนสะกิด
เราพยายามเข้มแข็งให้พ่อเห็นนะแต่มันก็แบบมันก็ต้องมีอารมณ์ตรงนี้กันทุกคนนะ
ครับ
ครับผม แม้แต่คนฟัง
ขนาดเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่เคยไปไปร้องเพลงต่างประเทศอะไปออสเตรเลีย
ครับ
ครับ
คือศิลปินทุกคนที่ไปประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปกันในช่วงที่แบบอ่าไปเขาเรียกแลกแลกวัฒนธรรม
ครับ
ครับ
เชื่อไหมว่าพี่ไปเนี่ยพี่จะเอาถุงถุงเล็กๆอะห่อดินประเทศไทยไปแล้วก็พี่แบบพี่จะใส่กระเป๋าไปเลยว่าพี่จะจำไว้เลยพี่คือคนไทย
อื
ที่มาจาก
อืม
ม
ประเทศไทยพี่ไม่ลืมตัวพี่เอาดินประเทศไทยไปจริงๆนะ
ครับ
พี่เอาขึ้นเครื่องไปแล้วพี่ก็จะแบบ
อืม
นึกถึงยกมือไหว้ในหลวงตลอดว่าฉันเป็นคนไทยที่มาจากประเทศไทย
ครับ
เวลาที่พี่ไปเมืองนอกพี่ทำอย่างเงี้ยประจำเลยตลอดตลอด
อืม
อืม
ที่ผ่านมา
แล้วส่วนตัวอืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเรา แล้วก็ให้เราไม่ลืมนะ นะครับ
ใช่มันจะทำให้เรา
อืม
เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกเราอยู่ประเทศไหนเราอยู่ดินแผ่นดินไหน
ครับ ครับ
ครับ
เออเราอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เหมือนแผ่นดินบ้านเราเนาะ
ครับ
ครับใช่ ๆๆ
อืม
อันนี้ถูกต้องเลยพี่โอ่งนะครับ
อืมอืม
อืม
ส่วนตัวพี่โอ่งเองได้มีโอกาสน้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่
อือฮึ
เก้า คำสอนใดบ้าง ยกตัวอย่างให้เรา
ที่
ให้เราดูหน่อย ที่พี่โอ่งใช้ในชีวิตประจำวันจนถึงวันนี้ครับ
ครับ
อ๋อชีวิตประจำวันพี่เป็นคนที่แบบเป็นคนง่ายๆในชีวิตมันคน
อืม
ครับ
ที่ไม่อะไรเรื่องมากกับชีวิตเลย
ครับ
เป็นคนที่ให้อภัยคนด้วย
อืม
อืมแล้วก็อะไรก็ตามอะไรที่ร้ายแรงมาเนี่ยพี่จะเป็นคนที่ยิ้มสู้ตลอด
ครับผม
คือแบบช่างมันเถอะช่างมันอ่ะพี่จะใช้คำว่าช่างหัวมันของในหลวงตลอด
อืม ครับ
ช่างหัวมันอะไรเงี้ยคือเราถ้าเราไม่ตอบโต้ทุกอย่างมันก็แบบช่างหัวมัน
ครับ
อืมมันก็สบายใจกับตัวเราเองด้วย
อืม
ที่จะเป็น
อืม
ครับ
คนแบบเนี้ยอือฮึ
อืม ก็อยู่ที่จิตใจพี่โอ่งด้วยนะครับ เป็นคนที่ไม่คิดอะไร
ค่ะ
ไม่เอาสิ่งที่มันไม่ดีกลับมาเก็บไว้ แล้วก็ให้อภัย
อืม ก็ในในสังคมวงการลูกทุ่งเนี่ยเขาจะรู้แบบพี่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยถ้าคือถ้าไม่สนิทจริงๆเขาจะบอกว่าพี่เป็นคนหน้าดุอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าได้คุยได้อะไรกันเขาจะบอกเป็นคนโก๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคน
อืม ครับ
ครับ
ขำๆอ่าเขาเรียกสายฮา
<chuckles> สายฮา
เพราะพี่เป็นคนที่แบบเออเป็นคนที่แบบขี้เล่นไม่ไม่ชอบอะไรที่แบบเก๊กหรือว่าอะไรมากมายเป็นคนที่แบบ
อืม
อืม
ง่ายๆกับชีวิตอ่ะเออทำอะไรให้มันง่ายเข้าไว้ง่ายง่ายยิ่งดีที่สุดประมาณนั้นอ่ะ
อืม อยู่อย่างง่าย ๆ กินง่าย ๆ
ใช่
สมาถะนะ
ใช่
เออ อยู่อย่างพอเพียงนะครับรู้จัก
ชีวิตปกติ
อ่าฮะ
ข่มใจ
แล้วถ้าหากว่าวันที่ไม่ได้ร้องเพลง หรือว่าไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ย พี่โอ่งทำอะไรบ้างอะครับ?
อืม ก็ไปจ่ายตลาดจนวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าพี่อยู่ที่นี่เงินเดือนเท่าไหร่อะ
อ๋อ
<chuckles>
นั่งวินมอไซค์ไปเลยใช่ไหมครับ?
<laughs> เออ
เออ
คือประมาณว่าพี่ทำตัวแบบชินกับสภาพที่อยู่ความเป็นอยู่มากคือไม่ต้องมาจำแล้วว่าฉันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
พอคุยมาแล้วก็ตอบไปคือไม่ต้องแบบอะไรที่มันหรูอลังการคุยให้มันเฮฮาขำขันมันก็โอเคอะนะ
อืม
ครับ
อืม
ยิ้มเนาะยิ้มเนาะ
ประมาณนั้น
ชีวิตนี้เกิดมาครั้งหนึ่งก็ยิ้มสู้กันต่อไป
ใช่
ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะพี่โอ่งนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
สุขภาพพี่โอ่งตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน ขอให้พี่โอ่งมีกำลังใจในการต่อสู้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มันผ่านไปได้
ค่ะ
จะต้องมีสักวันหนึ่งที่ทำให้เรายิ้มโดยที่เราไม่ต้องฝืนยิ้มอะนะพี่โอ่งเนาะ
ค่ะขอบคุณมาก อือฮึถูกต้อง
เออ ครับ ๆ เป็นกำลังใจนะครับพี่โอ่งครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ่งฝากผลงานกันหน่อย เมื่อสักครู่พูด พูดมาแล้วว่าจะมีเพลงใหม่อัลบั้ม อัลบั้มเดี่ยวออกมาด้วยเนาะ
อืม
อ่าใช่ก็อัลบั้มเดี่ยวที่ทำเนี่ยเป็นอัลบั้มชื่อชื่อชื่อน้องพุ่มพวงมาแล้วแล้วก็เพลงชุดนี้มีพ่อไวยพจน์เป็นผู้แต่งแล้วก็มีอาจารย์ชลธีธารทองเป็นผู้แต่ง
อา ได้เลยครับ เชิญครับ ครับ
แล้วก็มีอาจารย์เจนภพแล้วก็มีอรพีแล้วก็เอ่อเรียกว่าหลายๆท่านบอกครูแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าทำไมไม่ออกเป็นซิงเกิลเนี่ยเพลงสองเพลงอ่ะ
ครับ
จริงๆก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าเวลาที่เขาผู้ใหญ่เขาให้เพลงเรามาหลายๆเพลงเราก็เสียดายไง
ครับ
พอเสียดายเพลงก็บอกก็ไปปรึกษากับพี่หมูพี่หมูกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์บอกพี่หมูเสียดายเพลงอ่ะพี่หมูบอกเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ทำรวมไปเลยอัลบั้มทีเดียวก็เลยบอกเอ้าไหนๆก็ลูกทุ่งมันหายไปนานแล้วที่แบบจะร้องเพลงเดียวอัลบั้มหนึ่งสิบสองสิบสามเพลงเงี้ย
ครับ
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 ก็เลยบอกเอาลองดูลองมาดูแล้วกันแล้วเพลงที่ได้มาส่วนมากนี่แบบพ่อนี่แบบพ่อพจน์นี่บอกพ่อพ่อแต่งเพลงให้หนูร้องเลยนะพ่อเขาบอกมึงคิดว่ากูจะไหวพ่อไม่ไหวหนูก็ไหวหนูไม่ไหวพ่อก็ไหวก็จะแซวกันอยู่เงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ
อืม
อ่าฮะแล้วก็พ่อเขาบอก
อืม <coughs>
แก้วเสียงที่จะแบบออกแนวคล้ายๆพี่พึ่งเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องแต่งแต่งสไตล์แนวพี่พึ่งอยู่แล้วไง
ครับ
อ่าทุกวันนี้บางทีร้องเพลงก็ยังบอกต้องร้องเป็นแบบพี่พึ่งเลยบอกไม่ใช่บางทีแก้วเสียงมันเหมือนมันเหมือนเอง
ครับ
เออแก้วเสียงมันเป็นเหมือนเองแล้วก็อย่างเพลงของครูชลธีเมื่อก่อนพี่พึ่งก็เคยร้องกับของของของครูชลธีหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
เออแล้วพอเอามาร้องเพลงชุดเนี้ยก็มันเหมือนกับรวม รวมรวมครูเพลงดังๆเลยอ่ะผู้ผู้ใหญ่ซึ่งเราจะคัดเลือกเพลงใดเพลงหนึ่งก็เกรงใจมันจะเพลงดีๆทั้งนั้นเลย
อืม <chuckles> ก็เลยรวมมาเลย
ก็เลยเอ้าก็เลยเลือกรวมอัลบั้มเลย
ครับ
ค่ะ
อัลบั้มนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวได้ชมได้ฟังกันแน่นอนนะพี่โอ่งเนาะ
ค่ะได้ฟังแน่นอน
นะฮะ แล้วก็เสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งมาที่สถานีไทยไทยรายการของเรา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันในรายการนะครับพี่โอ่ง
ได้ค่ะได้ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ขอให้หายไวๆนะครับพี่โอ่งครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับพี่โอ่
ั
ค่ะ
ง
บ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะพี่แอมเนาะ
ใช่ไหมครับ บางที
อืม
มีเงินมีทองเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าสุขภาพซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้นะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่าปล่อยเอาไว้นะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าไม่มั่นใจก็ไปหาคุณหมอ
อืม
ดีที่สุด
ครับครับ
เรื่องเล็กๆจะได้ไม่เป็นเรื่องใหญ่
ดี ใช่เพราะว่าโรคเออ
อืม โรคบางโรคปล่อยไว้ไม่ได้
โรคบางโรคนี่มันเกิดจากสิ่งเล็กๆนี่แหละ
อืม ครับ
อืม นะฮะ ดูแลสุขภาพกันนะฮะ
นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์ด้วย
ครับผม
นะครับ
อ่ะ พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูบรรยากาศของสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ร่วมกับรายการชุมทางดาวทอง มูลนิธิหอสมุดดนตรี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ ที่พร้อมใจกันนะครับ นำนักร้องลูกทุ่งกว่าหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะฮะ ร่วมบันทึกเทปร้องเพลงถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บรรยากาศจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง